สวัสดีค่ะ <coughs> เห็นแม่เนาะ วันนี้แม่มะลิรายงานตัวค่ะ รายงานตัวแต่เช้าเลย เดินมาทำอะไร ไม่มีส่วนแบ่งนะคะ วันนี้ส่วนแบ่งยังไม่ได้ทานนะคะ อาบน้ำเสร็จก่อนนะคะ คุณยาย <laughs> ดูงวงนะคะ <laughs> อะไร จะเอาอะไร เอากล้องเหรอ ไม่เอา <laughs> ไม่เอานะคะ <laughs> นี่แม่มะลิเรานะคะ รายงานตัวนะคะ ฝั่งนี้แม่เจ้าคุณนะคะ นี่ลูกควานนะคะ ควานแม่มะลิ แม่มะลินะคะ อันนี้ลูกชายคนโตนะคะ ควานแม่มะลินะคะ <coughs> ฝั่งนี้แม่เจ้าคุณ แม่เจ้าคุณรายงานตัวหน่อย <laughs> แม่เจ้าคุณบอกว่ารายงานตัวแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็สวัสดีนะคะ คุณชายช้างสองเชือกนะคะ มาสวัสดีแม่แม่พ่อพ่อใจดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคะแนน ทุกๆกำลังใจนะคะ แม่มะลินะคะ เห็นยายไม่ได้นะคะ นึกว่าจะมาทานส่วนแบ่งนะคะ คุณแม่จะไปแล้วนะคะ ไปแล้ว หนีลูกควานไปแล้วนะคะ อ้าว คุณยายไปไหนแล้ว คุณยายไปแล้ว คุณยายคนงามเราไปแล้ว ไปแล้วสองเชือกนะคะ อันนี้แม่มะลิกับแม่เจ้าคุณนะคะ ยายสองเชือกนะคะ มารายงานตัวนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะ แม่เจ้าคุณอาบน้ำนะคะ อาบน้ำตอนเช้าๆนะคะ คุณยายก็มารายงานตัวกับแม่แม่พ่อพ่อใจดีนะคะ จะเดินมาหายายแล้วนะคะ คุณยายเรานะคะ ขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋า ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูคุณยายคนสวย อันนี้ลูกควานนะคะ ลูกควานคนเล็กเรานะคะ นายสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็ว สวัสดีจ้า <laughs> ยายคนงาม ทักทายคุณแม่ก่อน รายงานตัวแต่เช้าเลย คนสวย <laughs> จะเอางวงมาอีกแล้วนะคะ <laughs> อ้าว อ้าปากสวยๆหน่อย <laughs> อ้าปากสวยๆหน่อย อยากกินผลไม้แล้วนะคะ ยายไม่ได้ถือผลไม้มาด้วยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เมตตาคุณยายช้างสองเชือกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อการเปิดการมองเห็นนะคะ ให้กับคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ คุณยายคนสวยนะคะ ได้ทานผลไม้ก็มีรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ สาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายหน่อยแล้ว บ๊ายบายแม่จอดแล้ว <laughs> สวัสดีจ้า